ว่าเสร็จปะหลักปะลิงไปอีหล่าว่าถ้าเปลี่ยนจากการอวดทะเลว่าเฮ้ยไอ้ทะเลได้มีอย่างมีเรือเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเฮ้ยหีป้าดีนะใหญ่ระดับพรีเมียมเอาถี่มามาตาคนบอกคนแม่ใหญ่สามารถเอายนต์เขาได้เป็นลำเนาะยังเหลือแต่ขาแต่ปีกมันเลยหนึ่งสามารถเลี้ยวยนต์ได้ในบนลูกของป้าป้านี่มีผัวหลายคนนี่เก้าคนนี่จิ๊บจิ๊บป้านี่มีระดับสิบสองคนนี่ระดับโลหนึ่งสินะหีป้านี่เต็มไปด้วยความอนาถาประดาว่าน่าขี้เดียดขยะแขยงสินะป้าเจ้าเสือข่อยบนโลกนี่บ่มีไผมีความอนาถาในวางคาคืออีเจ้าอีกแล้วเจ้าเปลี่ยนจากการแบบว่ามาอ้างทะเลทะเลแบบมาอ้างแบบนั้นอ่ะเปลี่ยนมาอ้างแบบหีป้านี่ใหญ่ได้หีป้านี่โว้ยเจ้ากระบอกของเกลือไม่แต่นอนยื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 สินะเลิศป้าเจ้าลองเปลี่ยนเบิ่งเจ้าเสือข่อยเนาะเจ้าเสือข่อยคักคักสุดโอ้ยเปลี่ยนอ้างทะเลมาเป็นอ้างหีแทนนะว่าเฮ้ยหีป้านี่พ่อมาลายหัวค่อยละได้อุ้ยเป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้เป็นแนวนี้เป็นแนวนั้นสินะโบสั้นก็แบบว่าเฮ้ยหน้าป้านี่คือลิงไหนนอกจากสิคือลิงแล้วก็ยังคืออึ่งพ่อเบิ่งแม่หน้าป้าดีนะมีสองอย่างในคนเดียวอุ้ยเลิศเนาะเป็นทั้งลิงเป็นทั้งกบเป็นทั้งอึ่งเป็นทั้งขี่กันขักเป็นได้หลายอย่างป้า ลองมาป้า ไอเดียข่อยนี่มีแต่แนวเด็ดๆป้าเอ้ยเลิศจะตายเนาะดีก่อนสิไปแบบว่าเฮ้ยอะไรไอ้ทะเลไอ้ไอ้ทะนีมาค่ะไอ้คนนี้ค่ะโอ้ ป้าเอ้ย เขาเห็นมันแล้วทะเลน่ะไอ้ที่เขาบอกเคยเห็นน่ะเจ้าออกมาเต้นแบบนั้นน่ะเขาบอกเคยเห็นอะไรเห็นแต่ก็เป็นบุญตาขอบใจหลายๆเด้อแต่เกิดแต่ค้านบ่เคยเห็นลิงผสมพันธุ์กับกบแล้วไปยืนเต้นอยู่หน้าทะเลจักเถื่อขอบใจป้าหลายๆเป็นบุญตาลูกอีหลีเนาะได้เห็นอุ้ยอารมณ์ดีขนาดป้าแบบเห็นแล้วแบบ ชอบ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 ขนาดเออเลิศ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 